ดื่มชาหัวน้ำกัดมีสปปรรพคนุณหลายกวัตถิทานคิดเซนช่วยให้บำรุงทางกายช่วยป้องกันมะเร็งลดความดันช่วยกระตุ้นสมองและความทรงจำยิ่งขึ้นควบคุมน้ำหนักลดความเครียดช่วยให้เลือดไหลเวียนดีกระตุ้นเผาผลาญไขมันช่วยอาการวิ้นหัวหรือเจ็บหัวลดลงช่วยให้ท่างกายเกิดความสดชื่นลดความอ่อนล้าแก้อาการเมาค้างขับไล่สารแอลกอฮอลออกจากท่างกาย ท้งกายแข็งแห้งผิวพรรณเบองอ่อนก็ไว้และอื่ือื่นอีกด้วยดืยด่มซาหัวน้ำกัดใส่ใจสุขภาพของทานใส่ใจดื่มซาหัวน้ำกัดซาดีมีคุณภาพราคาถึงเสียนถึงเที่ยงกองละชิ้นห้าพันกีบถึงสามสิบพันกีบเท่านั้นหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตตัวไปหรือติดตอ่อมาได้ที่เบอร์97617094ขอขอบใจที่ทานพูดหนูซาของพวกเรา